ชกจากขอนแก่น
วันนี้ครับอุบลกับขอนแก่นเจอกันครับมวยใหญ่ครับวันนี้เราประเดิมรายการด้วยมวยใหญ่เลยนี่ครับสุริยาชอวีโก้ครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงเลยนะครับ กรรมการธนาชัยจำนงเป็นผู้ห้าม
นี่ครับภาพ นี่อาจจะมีสีอาจจะไม่ค่อยปกตินะเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นการถ่ายนอกสถานที่แล้วก็
ครับ ใช่ครับไฟที่เวทีรังสิตจะเป็นสีส้มครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็แหม เราไปแล้วนี่คนเต็มเลยครับ
ใช่วันนี้คนแน่นมากนะครับเราเลือกมุมนี้จัดมาให้กับแฟนมวย
ฮะ
ชัดที่สุดครับ
ครับ
แต่เห็นเกมชัดเจนแน่นอนครับหายห่วงครับก็กรรมการเนี่ยใช้กรรมการจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ก็เมื่อสักครู่นี่กรรมการธนาชัยจำนงนะครับ ปล่อยตัวยกที่สามครับ
เจ้าโชคดี มุมแดงครับซุปเปอร์แชมป์น้ำเงิน
ปล่อยตัวมาในยกที่สามครับพี่บอสมุมน้ำเงินเป็นต่อห้าต่อสี่ครับ อ่านว่าเป็นศึกลูกพี่จัดนะครับซุปเปอร์แชมป์แล้วสองยกนี้เป็นฝ่ายเดินกระทำเข้าหา โชคตั้งรับครับมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับกระดูกการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึงครับโชคนี่คมคีอยู่หลายกิ๊ก
แฟนมวยจอตู้เนี่ยรู้จักเขาดีครับส่วนซุปเปอร์แชมป์ครับ มวยเข่า เข่าในเหนียวครับแต่ว่าโดนแล้วไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับเจ้าซุปเปอร์แชมป์
ก็แหม่ทำท่าจะดังขึ้นมาอยู่พักหนึ่งนะครับแต่หัวจิตหัวใจนี่มีรูรั่วนะครับสำหรับซุปเปอร์แชมป์ราชานนท์
ขึ้นมาต้นต้นโชคก็เป็นต่อก่อนแล้วครับ ชื่อมาก่อนครับ
ครับ
มวยจังหวะฝีมืออาวุธแรงครับโชค แฟนมวยเจ็ดสีนี่ไม่มีใครไม่รู้จักครับ แข้งขวายาวๆครับซุปเปอร์แชมป์โอ้โหดักด้วยแข้งซ้าย เอาครับดูวงในครับ โชคนี่เล่นจังหวะฝีมือครับน้องบูมครับ ซุปเปอร์แชมป์ยังนิ่งนะครับเกมก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆ
เตะขวา เตะหลุดครับโชคโดนแข้งขวาของซุปเปอร์แชมป์ โอ้โหโดนหมัดขวาครับโชคก็วางแข้งซ้ายขึ้นมา คู่นี้นี่โอ้โหเตะขวาเตะซ้ายหลุดครับโชคโดนแข้งขวาของซุปเปอร์แชมป์
ซุปเปอร์แชมป์นี่ได้ใหญ่นะครับ โอ้ตัวแกใหญ่มากครับ โชคว่าใหญ่แล้วแชมป์ใหญ่กว่าเอ้าโอ้โห โดนบิดลงไปง่ายๆเลยครับ
ความเก่ายังมีอยู่นะสำหรับโจ อิมิเน้นท์แอร์ เป็นเมื่อก่อนนี่ฉายาจอมอ้วกนะครับ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยจะอ้วกสักเท่าไหร่
ชกนี่ต้องอาเจียนใช่ไหมฮะ
ครับ
พออาเจียนแล้วส่วนใหญ่นักมวยจะฟื้นนะครับ
แต่โชคนี่ แหมหลายไฟต์นะครับบางคนนี่อาจจะเป็นสักไฟต์สองไฟต์เพราะว่า
ครับ
อาจจะทานข้าวแต่โชคนี่ได้รับฉายานี้ครับ มาดูเกมกันในยกที่สี่ครับสถานการณ์นี่พลิกมาเป็นโชคได้เปรียบ ห้าสี่ แล้วครับ เพราะว่ายกสามนี่ทำได้ดีกว่าชัดเจน
ครับมาดูครับ ยกที่สี่ เอาละซุปเปอร์แชมป์ ชวนทะเลาะในแล้วครับ เอาผลักล้มลงไปโอ้โหโชค โดนบทในแล้วจะมีฝ่อหรือเปล่าครับ จีเข้ามาแล้วครับซุปเปอร์แชมป์ ขึ้นบนได้เด้งตี โชคแก้ยังไงครับโอ้โหโดนไปสองเมตรแล้วครับ โอ้โหวงในซุปเปอร์แชมป์ ยกที่สี่ขึ้นมา ดูดีเลยครับ ยังใช้จังหวะฝีมือตั้งรับนะครับโชคขึ้นมายกสี่ มวยสมัยนี้นี่รับเยอะไม่ได้ครับ
โอ้แล้ววงในครับเป็นซูเปอร์แชมป์ครับโอ้โหหากโชคล้มลงไปครับเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบวงในอยู่แล้วนะสำหรับโชค อิมิเน้นท์แอร์ โอ้เตะซ้ายครับ บวกหมัดครับโชคอ่ะโดนแข้งขวางซูเปอร์แชมป์ เกียนไปเกียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับมวยคู่นี้ ซูเปอร์แชมป์โอ้โหโดนโชคเตะซ้ายไม่เดินไม่ดีครับซูเปอร์แชมป์ต้องอาศัยวงในนะครับเอาละครับเกาะในได้แบบนี้นี่ก็แหมสยบเสียงเฮของกองเชียร์โชคไปได้
โอ้โหในแรกเลยครับขึ้นคออีกแล้วเด้งตีแม่จะบิดไม่ลงซะแล้ว เอาครับโชคต้องเดินบ้างครับโดนแข้งขวาสกัดไว้ นี่ครับซูเปอร์แชมป์เห็นช่องทางแล้วครับ โดนแข้งซ้ายของโชค
ต่างฝ่ายนี่ต่างปอแปรด้วยกันนะครับในช่วงปลายยกสี่แล้วซูเปอร์แชมป์ครับ วงในนี่พอประกบกันแล้วนี่ทำได้ดีกว่านะครับ
ครับเดินลุยต่อครับซูเปอร์แชมป์ความพยายามนี่มีเยอะครับ แข้งขวานำไปก่อนสองเมตร โชค
โอ้
โดนล็อกอีกแล้ว ขึ้นคอแม่วันนี้เห็นเข่าไม่ค่อยชอบครับพลิกมาตีอีกทีนึง
ปะ
โอ้โหซูเปอร์แชมป์ขึ้นมายกสี่ในล้วนๆกับน้องบุ๋ม
ช่วงปลายยกที่สี่นี่เป็นซูเปอร์แชมป์นะครับทำได้ดีกว่าครับโชคนี่สู้พลางถอยพลางครับแล้วโดนเข่านี่โอ้ย ยืนสารภาพครับทำอะไรไม่ถูกครับนี่ครับโดนปั้มตีไปชุดใหญ่ๆโหลแล้วมีเหลี่ยมด้วยครับซูเปอร์แชมป์
โอ้คอหายไปเลยครับโชค
ไม่อยากจะลุกแล้วครับในช่วงปลายยกที่สี่ของโชค
โอ้โหโดนปั้มหนักจริงๆครับหมดยกที่สี่ โอ้โหโมเมนตัมเปลี่ยนแน่นอนครับ
ก็หมดสี่ยกครับเป็นทางด้านซูเปอร์แชมป์ครับพลิกกลับมาเป็นต่อสามสิบช่วงตัว
คือยกสี่เนี่ยโดนวงในทำท่าสารภาพครับ
ก็ ประเภทปอดเล็กอยู่แล้วครับโชคเอมิเนนแอร์มวยฝีมือครับ
โอ้โห
ยกที่ห้าครับ
วันนี้ โชค ยกที่สี่โดนหนักจริงๆครับ
มาดูกันในยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับเหลือเวลาให้โชคแค่สามนาทีเท่านั้นครับ จะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหน
ครับเดินขยับขยับเข้าหาครับ โอ้โห เดินมาก็โดนก่อนครับซูเปอร์แชมป์นี่สาดแข้งขวาเน้นๆเลย เอา เวลายังมีครับโชค
เสียงนี่ที่สนามมวยรังสิตก็วันนี้ก็มีทีมงานยังเติร์กนะครับ พี่หนุ่ยไดโนครับกับพี่แชมเปี้ยนนี่เป็นผู้บรรยาย
ครับผม เราดูครับโชคช้าลงไปแล้วนะครับ เอาเอาเสียหลักล้มแม่ แฟนมวยนี่มีเสียงฮือฮาเลยครับ ซุปเปอร์แชมป์ประคองตัวแล้วครับ ไม่ปะทะแล้ว หมดยกสุดท้ายขอโทษขอโพยครับนักมวยรุ่นน้องอย่างซุปเปอร์แชมป์
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับดู ตามค่าตามสายตาครับกรรมการธนาชัยจำนงครับก็รวบรวมใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านครับ ก็ชูมือให้ทางด้านซุปเปอร์แชมป์ราชานนท์ครับเอา